โอ้ ตัวแรกตัวแรก ว้าวแมงตับเต่า โอ้สุดยอดครับ คืนนี้แมงมานะครับผมโอ้หุ่นตัวหนึ่งอ้าวสองตัวครับแมงดาสองตัวครับ สามตัวแล้วนี่โอ้ โอ้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว นี่ครับผม นี่ เพิ่มมาอีกหนึ่งแต้มนะครับ เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งครับ ฮึบ หุ่นแล่นไปแล้ว นี่ จะไปไหนรอด <laughs> นี่ครับผมเว้ยมาแล้วมาแล้ว บินมาได้ยินแต่เสียงตกปุ๊กเลย ฟับ นี่หนึ่งแต้ม สวัสดีครับ เบ้ายำอีสานซิตี้ครับผม สวัสดีกันตอนเช้าแล้งนะครับ มื้อนี้ฝนตกหนักนะครับผม พายุเข้านะครับ ตามให้ตามน้ำก็มีน้ำนะครับผม มื้อแล้ง น่าจะมีแมงดานะครับผมน่าจะมีแมงดาน่าจะมีแมงนะครับตามทุกๆปีนะครับผมถ้าฝนตกแห้งแบบนี้แมงดานะครับผมเป้าหมายนะครับผม มื้อนี้เบ้ายำก็เลยเอาไฟมาติดนะครับ ไฟล่อแมลงนะครับผม นะครับก็ใส่สังกะสีแผ่นหนึ่งนะครับผม หลอดไฟกำลังเสียวขึ้นนะครับ ผมก็ไปเฮ็ดตามเถียงนานะครับผมเพิ่นจ้างไปเฮ็ดไฟนี่แหละไปติดไฟพวกไฟล่อแมลงนะครับผมตามให้ตามนานะครับผมเพราะว่าฝนตกหนัก แมงมันจะออกนะครับคืนนี้ น่าจะ 100% นะครับผม เพราะว่าตามเหตุการณ์ทุกๆปีนะครับถ้าตกแบบนี้แมงดาและพวกแมงต่างๆมันจะออกนะครับผมโอเคครับผมคืนนี้หมาน้ำมันเหมือนกันครับเดี๋ยวบ้าวยำกันเฮ็ดกันครับผม ของก็ของเฮ็ดแบบนี้นะครับ <laughs> ผู้ให้ดอกห้าหมานห้าได้แมงดาน้ำมูจากตัวสองตัวนะครับ นี่แหละแผ่นเดียวนะครับผมเดี๋ยวผมเสี้ยวนี่ขึ้นละ สำหรับหลอดไฟนะครับผม ผมจะใส่หลอดสีน้ำทะเลนะครับ ถ้าผู้ใด อยากซื้อมาล่อมาแล้งนะครับยังไม่รู้ว่าจะซื้อแบบใด บอกเพิ่นว่าสีน้ำทะเลนะครับผม แล้วก็ข้างบนนะครับจะเป็นหลอดสีม่วงนะครับผม เป็นหลอด ตัวหลอดนะครับผมใส่สองหลอดนะครับผมใส่หลอดน้อยกับหลอดใต้นะครับ บางคนเพิ่น มีงบหลายนะครับก็ใส่หลายหลอดนะครับผมแต่เบายำเขาสำเนียงแหละเพราะได้กินน้ำมูนะครับ <laughs> ห้ามัน โอเคครับผมเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ1หลอดนะครับผม2หลอดด้านบนนะครับ สีน้ำทะเลนะครับผม ข้างล่างก็เป็นกระบะปูนนะครับ ก็ใส่น้ำไว้นะครับผม เพื่อให้แมงมันตกนะครับ พอกันมื้อแลงนะครับผมเดี๋ยวเบ้ายำจะเอาเยี่ยให้หมูกันนะครับ หมูหิวข้าวแล้ว ทีมงานหมูป่าเบ้ายำหิวข้าวแล้วไปไปไปกินข้าว พอกันมื้อแลงครับเดี๋ยวเบ้ายำเอาเยี่ยให้หมูกัน ไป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 กินข้าวกัน ครับกินข้าวเรียบร้อยนะครับผมกินข้าวแลงเรียบร้อยครับบางแลงก็กินกับแกงหน่อไม้นะครับผมแกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงนะครับ สิพาไปยาม ไฟนะครับผมไฟที่เขา เฮ็ดไว้ตอนแลงนะครับผมที่เบ้ายามเฮ็ดไว้นะครับไปยามน้ำกันนะครับผมเป้าหมายก็คือแมงดานะครับ จาก หลายปีก็สิประมาณนี้นะครับผมหลายปีที่ผ่านมาถ้าฝนตกแห้งนะครับผมอากาศประมาณนี้หน้าประมาณนี้นะครับแมงดามันจะ บินมาแบบ โอ้หลายนะครับ แต่ไม่รู้ว่าปีนี้สิหลายหรือบ่หลายนะครับผมไปมาดูกันครับ เป็นไงเนาะไฟเฮา เป็นตะมานบ่ปีนี้ สุปีนี้ก็ประมาณนี้นะครับอากาศแบบนี้ ฝนตก ประมาณนี้ น่าจะได้นะครับผม แมงโดงแมงดา มีบ่ล่ะ คือเงียบแท้ มากันครับ มีแมงอย่างเงี้ยเนาะว้าดแมงนั่นอุ้ยนี่ครับโอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออตัวแรกแห้งหมันครับ โอ้ ตัวแรกตัวแรก ว้าดแมงตับเต่า โอ้สุดยอดครับ คือนี่แมงมานะครับผมโอ้หุ่นตัวหนึ่งอ้าวสองตัวครับแมงดาสองตัวครับ สามตัวแล้วนี่โอ้ โอ้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว บ่ผิดหวังครับผมบ่ผิดหวังครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วพี่น้องอากาศแบบนี้นะครับผมเบ้ายำ เบ้าก็น่าจะพลาดนะครับ มาเมืองกันครับมาเมืองกันบาทนี่ เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว นี่ครับนี่ครับ เออ นี่ครับเฮ้ยนี่นี่นี่ ตัวละสองสามตัวสามตัวครับ อ๋อ สี่ตัว สี่ตัวแล้วครับ นี่แมงตับเต่านะครับโอ้ มื้อเช้านี่น่าจะได้ขายนะครับผม ผมมองจากเหตุการณ์แล้ว หลายครับนะ แมงตับเต่าเดี๋ยวผมจะแยกแมงตับเต่ากับแมงดาออกจากกันนะครับ มาแล้ว4ตัวนะครับผม4แต้ม4แต้ม4แต้ม4ตัวแล้ว ได้ยินแต่เสียงบินลงนะครับ โอ้นี่ครับผม เพิ่มมาอีกตัวหนึงครับ ฮึบ เพิ่มมาอีกเพิ่มมาอีก เหมือนกันครับผมได้กี่ตัวแล้ว โอ้1 2 3 4 5 6 6ตัวแล้วนะครับ6ตัว6แต้ม6แต้ม บินไม้แล้วครับ นี่ครับผม นี่ เพิ่มมาอีก1แต้มนะครับ ไฟอยู่ด้านนั้นนะครับผม ต้องย่างหานะครับผม ย่างหาแง้งรอบๆนะครับเพราะว่าแมงดามันจะบินมาแล้วมันจะตกนะครับ ตกแถวๆให้นะแถวๆพื้นที่ที่เขาวางไฟไว้นะครับนี่ครับตัวนึงครับ พอแล้วครับผม นี่ เพิ่มมาอีก1ตัวนะครับ ป๊าบ โอ้โหนี่ครับกำลังหอมกำลังหอม หาไปเรื่อยนะครับผม ต้องไต่เอานะครับไต่หาเอาเพราะว่าบางตัวนี่มันสิบ่บินลงไปหาไฟนะครับ จะบินตกแถวรอบนอกนะครับ บางคนอาจสิถ่าอยู่ไฟบางเที่ยมันบ่ไปนะครับ บินตกแถวหญ้าแถวถนน พื้นที่ที่เขาวางไฟไว้นะครับ เขาจะบินลงแถวๆใกล้ๆใกล้เคียงนะครับผม เพิ่มมาเรื่อยๆครับเพิ่มมาเรื่อยๆ ผลงาน โอ้1 2 3 4 5 6 7 8เอา8ตัวแล้วครับ8ตัวแล้ว8ตัวแล้ว8ตัว8ตัว แต่แมงกีเต่านี่อันเนี้ย ผู้ใดมักป่นแมงกีเต่าเนี่ยโอ้ถือใจนะครับผมผู้เฒ่า ป่นแมงกีเต่า ได้ยินแต่เสียงนะครับผม ได้ยินแต่เสียงบินตกนะครับ นี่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 โอ้ โยกโยกโยกเบาๆ หัวในดิ้นโยกเลยครับ เพิ่มมาอีก1แต้ม ฟังเสียงนะครับผมนั่งฟังเสียง เสียงแกบินนะครับ บินปื้อมาเลย บนตัวดังเบ็บหมดเลย <laughs> ตกใส่ขี้ดิน เอ้า มาลุ้นกันครับ ว่าคืนนี้บ่าวยามจะได้หลายส่ำใดนะครับ ได้ยินแต่เสียงครับผม โอ้ย มาแล้วครับ มาแล้ว ได้ยินแต่เสียงตก นี่ครับ เพิ่มมาอีกนะครับ เพิ่มมาอีก เพิ่มมาอีก นี่ แต่แมงกีเต่านะ อู้ หลายครับ เอ้า ลงมาก่อน เดี๋ยวเอาแมงดาก่อน มื้อนี้เป้าหมายว่าแมงกีเต่านะครับ เป้าหมายบ่าวยามล่าแมงดา ได้ยินแต่เสียงนะครับผม มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วนะครับ โอ้ นี่ นี่ กำลังโยก กำลังโยกหัว <laughs> โอ้ โยกเข้าไป โอ้โห อีกหนึ่งแต้มนะครับผม โอ้ มื้อนี้ม่วนนะครับผม มาเด้อ เอฟซี สู่ผู้ทุกคนครับผม มาจับแมงดานำกันนะครับ บ่ผิดหวังนะครับผม บ่ไอ้สมราคาคุยอยู่ <laughs> บ่าวยามยังย่านบ่มาอยู่ วางแลงตอนไอ้ติดตั้งไฟ บางอย่างเหตุการณ์ผมก็ว่า 100% นะครับ ก็เป็นความรู้สึกนะครับผม เป็นความรู้สึกแล้วก็เป็นความเคยชิน ว่าน้ำมันประมาณนี้ ฝนตกประมาณนี้ แมงเอียงมันสิออกนะครับผม มื้อนี้แมงกีซ้อนบ่ออกนะครับ สังเกตนะครับผม แมงกีซ้อนจะบ่ออก ส่วนมากจะเป็นแมงตับเต่านะครับ แมงตับเต่า แล้วก็พวกแมงดานะครับ มันจะบ่ออกแบบมั่วๆนะครับ อากาศบ่ได้มันก็บ่ออกแมงกีซ้อนนะครับผม มื้อนี้บ่มีแมงกีซ้อนนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับผม บางมื้อนี่สิมีแต่แมงกีซ้อน แล้วก็แมงตับเต่าก็สิบ่มี แมงดาก็สิบ่มานะครับ ถึงมาก็ส่วนน้อยนะครับ แมงกีซ้อน ถ้ามื้อมันมาเนี่ย โอ้ ฝูงบินแบบเต็มกะละมังนะครับ เบิ่งกันยาวๆครับผม ลุ้นไปนำกันครับ เอ้า อึ่งก็มีนะครับผม <laughs> อึ่งนะครับ อึ่งยาง ว้าว อยู่สูงแท้หัวหน้า <laughs> อยู่ถึงอันต้นตะไคร้พอดี เก็บตะไคร้ต้ม <laughs> อึ่งยางตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้บ่าวยามก็แง้งหาแมงดารอบนอกนะครับผม โอ้นี่ครับอึ่งตัวหนึ่งครับ สองตัวครับผม ได้อึ่งมาเพิ่มอีกสองตัว ฝนตกมาอีสานบ้านเฮาก็มีน่ากินนะครับผม มีแมลงโอ้โห เห็นตัวบินเมื่อกี้นี่ใช่ละ แมงดาไหมครับ ตกใส่ ครับก็นั่งฟังเสียง แมงดาบินลงเรื่อยๆนะครับผมบ่อย่างที่เรียก แมงตับเต่าออกนะครับ เรียกแมงตับเต่าออกไว้ก่อน แยกกันนะครับผมแยกไว้ มื้อเช้าพอได้จำได้นะครับ ผู้เฒ่าเพิ่น บ่มีเวลามาหา บ่ได้แบ่งให้เพิ่นกินนะครับผม ขายก็ต่างให้แหละ <laughs> ถุงละ20 บาทโอ้ยกินจนหักนะครับ เราคนอีสานบ้านเฮา เพื่อแบ่งปันกันนะครับผม โอ้หลายแมงแท้ ตับเต่าโอ้ มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วหุ่นได้มาแล้ว นี่ จะไปไหนรอด <laughs> เพิ่มมาอีกนะครับ1 แต้ม ฝั่งนี้แมงตับเต่านะครับฝั่งนี้แมงดาแมงดาผมจะเอาหญ้าใส่ไว้นะครับ เอาไปไม้ปกไว้ก่อน นี่ครับพออีกแล้วครับ อึ่งนะครับ <laughs> อึ่งครับผม มันนี่ได้ถึงอึ่งนะครับ อึ่งก็สิมากินแมงนะครับ อึ่งเห็นไฟ ก็จะเต้นมากินแมงนะครับผมเพราะว่าเห็นแมงมาอันเข้าไฟนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นอึ่งนะครับ นี่ <laughs> เขียโม่ตัวนึงนะครับผม อึ่งใน4 ตัวแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแมงดานะครับ ฝั่งนี้แมงดานะครับพี่น้อง ทางนี้นะครับ แมงตับเต่านะครับ แมงรวมนะครับผม แมงกินนุ้นแน่แมงตับเต่าแน่นะครับ สามถังมื้อนี้สามถัง เพื่ออยากเอาถังใดก็มาเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่ <laughs> สามถังนี่ <laughs> โอ้มันมามื้อนี้มันมานะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ เวลาก็5 ทุ่มนะครับผม5 ทุ่มตรงนะครับ ก็ยังรอมันก่อนว่าแมงดามันสิมาอีกบ่ ยังมาบ่ได้หลายนะครับ อาจจะประมาณตี 1ตี 2น่าจะบินเข้ามาหลาย ช่วงนี้มันช่วงหัวค่ำอยู่นะครับ หัวเว้นอยู่ ธรรมดามันจะเข้าดึกนะครับ ตี 1ตี 2นี่พอดีพอดี โอ้มันนี่ก็สารพัดแมงนะครับ อันนี้กิบโป้มนะครับผม กิบโป้มตัวมันยังไงนะครับ เอาสุดละ กิบโป้มหน่อย โอ้ไปแล้ว ครับ กิบโป้มหน่อยอยู่นะครับ ปีกกับมันออกเที่ย กิบโป้มกับมานะครับ มันนี่สารพัดแมงนะครับผม ทั้งแมงกีเต่าทั้งแมงดาเอา สนั่นหวั่นไหวเลยมื้อนี้ แมงกินนุนตั๊กแตนโอ้หลายอย่าง นี่บ่เอาดอก มีตัวเดียวนึง <laughs> เอ้ยนี่ตัวนึงครับ โอ้นี่ครับตัวนึงครับ สายไฟนะครับผม มาอีกแล้วหนึ่งตัวนะครับ ป๊าบ หนึ่งแต้ม เพิ่มเข้ามาอีกจนได้ นี่ เดี๋ยวก็มาอีกนะครับ เดี๋ยวก็บินมาอีกมาเรื่อยๆนะครับ ได้ยินแต่เสียงนะครับ นะครับผมเว้ยมาแล้วมาแล้ว บินมาได้ยินแต่เสียงตกปุ๊กเลย ฟับ นี่หนึ่งแต้ม เพิ่มอีกแต้มนึงนะครับ เพิ่มมาอีกแล้วหนึ่งตัว ช่วงนี้ก็มาเรื่อยนะครับ โอ้หลายขึ้นหลายขึ้นแล้วพี่น้อง ผู้ใดมักแมงดาคงที่ถือใจกันนะครับผม ผู้ใดข้างไข่ในกินของแมงดานะครับผม <laughs> ข้างไข่คนนี้ มักนะครับผมมักในกินของแมงดาเวลากินกับข้าวนี่โอ้ตำจ้อยแมงดาขึ้นนี่ลวกผักนี่ข้าวเหนียวฮ้อนจ้ำนี่โอ้คักเลยนะครับ มองผลงานคืนนี้นะครับผม แมงดานะครับเด็กตัวน้อยแมงดาเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10วัน10กว่าตัวนะครับผม12 13ตัวนี่ละประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอรุ่นอีกมื้อเช้านะครับผม ตอนนี้ก็อึ้งนะครับผมอึ้งได้3-4ตัวกับเขียดยี่โม่ตัวนึงนะครับ แมงตับเต่านะครับผมแมงตับเต่าก็โอ้ อันนี้แมงตับเต่าหลายคักกว่าหมูนะครับ ครับสรุปผลงานคืนนี้นะครับก็ได้พอสมควรนะครับผมทั้งแมงดานะครับผมทั้งแมงดาทั้งอึ่ง ทั้งแมงตับเต่านะครับเดี๋ยวบ่าวยามจะเข้านอนนะครับผมพักผ่อนก่อนนะครับจังพอกันมื้อเช้านะครับผม ส่วนอยู่ในน้ำนี่ครับผม ก็รอแต่เก็บมื้อเช้านะครับ บ่าวยามจะรอเก็บมื้อเช้าทีเดียว รอบเดียวตอนเช้านะครับ วันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับผมพ้อกันมื้อเช้านะครับ สวัสดีตอนเช้าครับ มายามไฟล่อแมลงนะครับผมบ่ทันนะครับผมบ่าวยามตื่นบ่ทันครับบางทีมงาน <laughs> โอ้ บางทีมงานครับ ทีมงานลงลุยก่อนนะครับผม โอ้ยหมดเลยบัดนี้ นะครับ มายาม ช่วงเช้า แต่บ่ทันหมูนะครับ หมูป่าบ่าวยามนำหมดแล้ว จากแมงจากอหย่างโอ้โหบ่เหลือนะครับ ก็ที่ได้ตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละครับผม <laughs> ตอนเช้านี่ ทีมงานหมูป่าบ่าวยามสกรรมกินหมดละ ทั้งไก่นะครับ จบข่าวเลยบ่าวยามตื่นมาทันนะครับ โอ้เอากิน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 ให้มันแล้วซะ แซ่บบ่ล่ะเอ้ แซ่บบ่ลักกินน่ะ เอ้ยเด็กน้อยสมเนี่ย ลักกินหมดแล้ว ถึงแมงดาถึง แมงตับเต่า ดูดกินนะครับผม <laughs> แมงก็สิมุด ตามพื้นดินพื้นหยังไปหมูป่าก็สิดูดกินนะครับ หมดเลยหมดเลยหมดเลย โอ้ยจับขี้ขโมยย่างกันได้เหรอ ขี้ขโมยทางไหนมาหาลักแมงคนเหนือ โอ้ย เหลียใจให้เนาะ <laughs> เอาต่างให้กันกินกันไปนะครับแบ่งกันกินเอากินรส ได้กินแมงในกะละมังแล้วโอ้ เต็มท้องที่ไหนผู้คนน่ะ ได้มาตัวหนึงนะครับ เหลือจากปากไอ้หมูนะครับ <laughs> ได้ตัวหนึงนะครับผมหนึ่งตัว เอาก็ยังดีนะครับผมที่มันเหลือนะครับ แล้วก็ปล่อยหมูกินซะบัดนี้ สรุปผลงานเท่านี้นะครับ หนึ่งแต้มหนึ่งตัว <laughs> กับแมงตับเต่าสี่ห้าตัว เดี๋ยวบ่าวยำจะเอาอันเมื่อคืนมาเทมั้งนะครับผมว่าได้หลายส่ำใดนะครับ ครับ สรุปผลงานตอนเช้านะครับผม สรุปผลงานตอนเช้านะครับ บ่าวยำก็ได้แมงดานะครับ ประมาณ 20 ตัวนะครับผม ก็บ่ได้หลายนะครับ ถือว่าได้หน่อยนะครับ ธรรมดานี่จะได้ 70 ถึง 80 เป็น 100 200 นะครับผม เมื่อแลงอาจจะออก เมื่อคืนนี่อาจจะบ่ออกหลายนะครับผม เดี๋ยวบ่าวยำจะเบิ่งมื้อแลงอีกก่อน ไต่ไว้อีกนะครับ ผลงานนะครับ แมงดานะครับผม แมงตับเต่า แมงตับเต่า แมงรวมนะครับ แมงตับเต่า แมงรวม อันนี้คืออึ่งนะครับผม อึ่งก็ได้อยู่สามตัว เออ สี่ตัวนะครับ อึ่งได้สี่ตัว เขียดอีโม่หนึ่งตัว หนึ่งแต้มนะครับ ฝนตกมาก็มีแนวอยากแนวกินนะครับ อีสานบ้านเฮานะครับผม บ่าวยำก็หากินตามฤดูกาลนะครับ ทีมงานฝนตกมาก็มีแนวกินนะครับ เนี่ย ดาวไล่ ยังมันหมดอยู่ <laughs> ยังกินมันหมดอยู่ <laughs> โอ้ย มึนหลาย กินแมงดา กินแมงหมด หมูก็เลยต้องตื่นแต่เช้านะครับวันนี้ครับ ทีมงานเรากินหมดแล้ว เดี๋ยวบ่าวยำสิปิดไฟนะครับผม ปิดไฟนะครับ มื้อนี้ก็เป็นอากาศก็ครึ้มๆ นะครับผม ฝนน่าจะมาอีกนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ครับผม บ่าวยำกับพาพี่พาน้องนะครับผม มาชมบรรยากาศการไต้ไฟล่อแมลงนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ก็ถือว่าได้พอได้กินนะครับผม แมงดาก็ยังบ่ทันมาหลาย ผมว่ามื้อแลงน่าจะออกอีกนะครับ เพราะว่าอากาศก็ครึ้มๆ มาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวบ่าวยำก็สิปิดไฟแล้วนะครับผม เช้านี้ก็บ่หมานปานใด ผู้หมานนะครับ ทีมงาน <laughs> ผู้หมาน กินแมงบ่าวยำหมด แมงดาก็เหลือตัวเดียวยังมื้อเช้า โอ้ย มึนหลายวะ มื้อนี้ก็ได้แมงรวมหลายๆ อย่าง แมงตับเต่าแหน่ แมงดาแหน่ พวกอึ่ง พวกเขียด พวกหยังไปนะครับ อีสานบ้านเฮาเวลาฝนตกมาก็มีแนวกินนะครับผม มีแนวอยากแนวกินก็ โอ้ ผมว่ามื้อนี้ก็น่าจะได้ทุกคนนะครับ ครับ มื้อนี้บ่าวยำสิลาไปก่อนนะครับผม พ้อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวบ่าวยำจะเอาแมงดาเข้าไปขายก่อนนะครับ กับแมงดากับไปแมงอีเต่านะครับ เข้าไปขายก่อน เข้าไปในบ้านนะครับ